Nộ mẹ xem sai cô nạ cô đây.
สวัสดีครั
เฮอบีเฮอบีเฮอเฮอบีเฮอบีเฮอบีเฮอ
บ
เฮอบีเฮอบีเฮอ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  เฮอดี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 เฮอ
เฮ้ย
เฮอ เมนูกำลังฮิตตอนนี้
นี่หยัง
อากาศหนาวๆแบบนี้เขาฮิตกันเลยนี่ซุปผักลาว
ซุปผักลาว
เฮ้ยแต่ตอนนี้อากาศหนาวน่าจะกินอะไรร้อนๆนี่น่าจะเข้ากันใช่ไหม
กินฮ้อนๆอันนี้เมนูที่เขาสิเฮ็ดมื้อนี้คือมันได้ก็มันดังในอัน
TikTok
TikTok กันบ่มันมาจากอันนั้นแม่นบ่ไอ้ต้นฉบับมาจากไสก็อัน
ลาวลาว
ประเทศลาวแม่นบ่
ไม่แน่ใจนี่ผมไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าเขาจะเช็ค
แต่ว่าถ้าคนชอบกินผักนะเมนูนี้แซ่บเลย
แซ่บเลย
ก็อย่างแรกก็คือเลือกผักที่ชอบ
อ่าฮะ แล้วที่ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเอามาทำเหี้ยอะไรไม่กิน <laughs> เลือกผักใบเขียวเลือกเห็ดเลือกอะไรใส่มา
อ่าฮะ
แล้วก็สูตรของมันเดี๋ยวเริ่มทำให้ดูเลยมาเราเลือกผักอะไรบ้างมีผักบุ้ง
ก็มีผักบุ้ง
นี่เขาเรียกอะไรนะ
ผักกาดจอง
การจองอันเนี้ย
อันยอดผักฟักทอง
เฮ้ยนี่ผมไม่รู้จักว่ะ
ยอดฟักทอง
เห็ดนางฟ้าใช่ปะถูกไหม
อ่าฮะ
ผมไม่รู้จักอันเนี้ย
อีหี
อันนี้ใส่ด้วยเหรอ
อันนี้ภูฐานอันนี้ภูฐาน
อันนี้เห็ดภูฐานเหรออ๋อไม่รู้จัก แล้วก็พริกมีแล้วต้องตำหอมแดงนี่ก็ตำใช่ไหม
แม่ต้องเอาไปขั่วก่อน
โอเคอันนี้คืออะไรนะ
อัน
ถั่วพลู
ถั่วพลู
ใส่ด้วยเหรอ
แล้วเตีย
แล้วก็มีกระเจี๊ยบ
ใส่ก็ใส่ แมนกระจับ
ผักกาดขาว
ผักกาดดอง
อันนี้เขาใส่กันเยอะ กาดดองเฮียอะไร <laughs> แล้วเนี่ย
แบบ
บวบเหรอเอากินไม่ได้ดิ
เป็นหยังติดของติดกระบูนี่
พ ชาติสักเต็มหลังเลยมีคงมีครูอะไรกินบวบไม่ได้
ซัก
สักกะหมา
สักกะหมา <laughs> เอามาได้ไงเนี่ยคนมีของนะบ้านนี้เขาเล่นของกันพ่อเนี่ยก็กินไม่ได้
ก็กินบ่ได้ก็อย่ากิน
เนี่ยที่เขาป่วยเพราะที่พี่เอาบวบเข้ามาในบ้านเนี่ยเขาไม่แสลงถูกกัน
กูเพิ่งเอามานะ
ของแสลง
กูเพิ่งเอามานะแต่ว่าพอป่วยไปแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะ
<laughs> น้ำมัน
บ่น้ำมันเราเอาใส่น้ำจักหน่อย
ทำอะไรครับคั่วพริกกระเทียม
คั่วพริก เอาพริกลง
เยอะไหมหมดเลย ไม่ต้องเนาะ
กันเผ็ดใส่หลายมันก็สิเผ็ด
ผมว่าผักเยอะแม่งน่าจะต้องเผ็ดหน่อยวะ
<laughs> แล้วแต่เธอจะแตกเลยว่าเอา
ได้ผักแม่งเยอะไง
อันนี้น้ำใส่ดิน้ำ
ใส่นี่ด้วยเหรอใส่หมดเลยใช่ปะกระเทียมหอมแดง กระเทียมด้วยปะ
ใส่
โอ้ผมว่าพี่ใส่น้ำเยอะไปปะ
เนื้อเดี๋ยวมันก็บกเดี๋ยวมันก็แห้ง ใส่ไปมันก็บกโอ้เอาไปเรื่อยๆ
โอเคคั่วให้มันหอม
ขั่วให้มันหนามันแห้งมันแหละ
ใช่แล้วมันก็จะไม่ไหม้หน่อยใช่ไหมมันจะหอม
ให้มันไม่ไหม้
มันจะหอม
ไม่ไหม้ไม่เอา
และเรามีอันนี้ป่ะ
ไอ้หยัง
ถั่วอะไรอ่ะ
ถั่ว
ที่เหมือนในคลิปอ่ะ
อ๋อ ม
โอเคีโอเคเอามาเดี๋
จะหาก่อน
ยวอันนี้เขามาคั่วใช่ไหม
ใช่
กินไปขี้ไป
แล้วก็ป่นใช่ไหม
อันนี้มัน
คั่วมาแล้วใช่ไหม
ขั่วเรียบร้อยแล้วตอนแรกว่าสิเอาที่มันปนไปแล้วปนเรียบร้อยก็ย่านมันไม่มีหยังเฮ็ดก็เลยเอาอันนี้มาตำ เอาใส่ผักเขาก็สิใส่แค่พอประมาณเขาบ่ได้ใส่หลายมันก็
ก็เอาให้มันเยอะประมาณนึงอ่ะเพราะว่าพริกเราน่าจะเยอะน่าจะรสจัด
นั่นแหละ แต่อันนี้เฮาสิบ่หั่นได้ใส่หยังอยู่หั่นบ่
ใส่งี้เลยเหรอ
หั่นบ่
ไม่รู้อะแล้วแต่พี่ให้มันกินสะดวกอะ ก็หั่นให้มันใส่หม้อได้ หั่นซะหน่อย
เฮ็ดคืออันนี้นะคืออันหั่นผักให้หมูนี่แหม
จริงๆไม่น่าใส่น้ำเลยว่ะ
เดี๋ยวมันก็ อันนั้นเสื้อนี่
ผักนี้ไม่เคยกิน
เพื่อกินกินซะ
ใส่เลยแล้วตำ
พยาปอกปอก
ครับก็เอาไว้ขยำ
ขยุม
ใส่ผักอ่ะ
ขยิ้ว
ให้เป็นรสชาติ
โอ้
พี่มราน
เฮ้ย
มันไม่แหลกอ่ะ
ที่อย่าง มึงจะเฮ็ดเป็นเล่นนะโอ้
ครับ
มึงจะให้กระดิ่งกระดอนได้มันหองที่น้อยๆอยู่
เดี๋ยวเอาออกหมดไง
เอา
ตอนนี้เขาก็คือพยายามให้น้องเขาตำสุดฤทธิ์อะ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เนี่ยพี่แป๊บเดียวเองนะ
อัน
เก็บใส่ได้ไม่เป็นไรสะอาดแถวนี้
กระบี้มันก็ได้เอาสากบี้อันซุ่มกระเทียมก่อนอันใดมัน
โอเคบี้ๆก่อนเนาะ
เป็นก้อนๆเด้อบี้ให้มันแหลกก่อน
ถ้าวันหนึ่งไม่มีโออยู่พี่ทำไง
โอ้ยแต่อยู่ผู้เดียวเลยแล้ว ต้องอยู่น้ำมันดอกเอาอันนี้ก็ได้เอาโยชิไม่อยู่ก็ได้
เดี๋ยวจะไม่อยู่อ่ะ
เอาเหรอ
ให้มันเล่นน้ำ เรื่องจำลานเรื่องจำลานตามอะไร
ลุงจำได้
อันนี้เอาโอเปียวกับโยชิมิวเหรอ
เดี๋ยวจะไม่อยู่
มันโหหนักกลัวโยชิไม่อยู่อีกหนักหนักหมอนี่นัก ครับสำรวมพักเลย เมนูนี่บ่เคยกินดอกแต่ว่ามันก็ที่ว่าไปเลยมันก็คล้ายๆ ต้มผักจิ้มแจ่ว เบิ่งเนี่ยเขาเบิ่งส่งแล้วไหมคล้ายต้มผักจิ้มแจ่วไปแต่ว่าอันนี้เขาต้มผัก แล้วก็เอา ซุ่มนั้นมาอันนี้ มาใส่ฝาก่อนให้มันเดือดก่อนพี่น้องเอ้ยมันสุกพุ่นละ
มาแล้วผักประมาณครึ่งชั่วโมงสุกแล้ว เดี๋ยวใส่ไปในนี้
มีมือไว้ทำส้มตีนอะไรอ่ะฮะ
ใช้มือเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกกับเครื่องปรุงมาขยำในนี้เนาะ
ว่าไม่รู้
โอ้โหพริกเยอะอยู่ <laughs> เนี่ยแหละแซ่บ แซ่บเลย แซ่บหลาย แล้วสูตรเขาใส่อะไรอีกใส่งาใช่ไหม
ไม่รู้
ดูไม่จบ
ผมไม่จบ
<laughs> กอตอนข้ามตอนเขาใส่งา
ไม่ได้ดู
ก็เลยได้มาแค่ถั่ว
ดูก็ทัว
อืม
ไม่เขาบอกเขาไม่ชอบกินงาด้วย
บ่มัก
ทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ
จักมันกินนี่ได้ว่ามันกิน มันเป็นกินเฉพาะมันบ่มักดอก
แปลว่ามีปัญหากับของที่มีประโยชน์นะเนี่ยเราเนี่ย
ใช่
งากล้วยลำไยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ข้าวหอมมะลิ
โอ้ยไม่ได้เลย
ไม่ชอบอีก ถ้าเหล้า เบียร์สุราอย่างเงี้ยชอบเลยกินได้
สุดยอด เธอสิปรุงปะ
ปรุงคืออะไรอ่ะ
ปรุงรสอ่ะ
มันต้องขยำก่อนเปล่าเดี๋ยวค่อยชิม
ปรุง มันก็ปรุงไปเลยแล้ว
ขยำก่อนป่ะโอเคโอเคงั้นใส่อันนี้เลยผงชู
ปรุงไปเลย เออ
กี่ช้อน
อันนี้สองแล้วก็ใส่นี่น้ำ
อะไร
อ๋อ
นี่ดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะ
ไอ้น่ะ
เอายี่ห้อเดียวพออย่าผสมหลายรสชาติดิ
ไอ้อะไรนะ
ก็สั่นใส่หมดเลยชนะ
โอเค
ผักลาวเหรอ
เพราะว่าผัก
ครับ โอ้เขาใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหม
ใส่
โอเค โอเค
เอ้า
<laughs>
ดูมันดิ รอบบ้านแล้วอ่ะอยากโดนนะเดี๋ยวถ้าไม่เก็บน้ำขอบอก
ยำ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  ยำยำ เดี๋ยวทิพย์มันสิงุ่มบ่ล่ะต้องไปพันนี่ยังถุงเนาะ
มัดมัด
โอ้โหถุงก็มีเอาไหมเดี๋ยวแม่จะเอามาให้
ไม่ต้องแม่อย่างเงี้ย
อ๋อเอาอย่างนี้เลย
บ้าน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 
มันก๊อบแก๊บนะผมชอบเสียดสีมาก
มันบอกว่าแม่อย่ายุ่ง
โอเคครับ เราจะใช้มือที่ไม่ใส่ถุงขยำ
อ่ะ
เออจะเริ่มพ่อ
เราจะใส่ถุงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปล้างคกกันได้เดี๋ยวจะตามอันนั้น
ได้ได้
ไม่ต้องล้างหรอกพี่สุดท้ายมันก็ตำที่เดียวกัน
โอ้ ย
เป็นส้น
อะไร
ผักร้อน
ตีนยัง
ผักร้อนข้างล่างร้อนที่ไหนเลย เหี้ย
เขาเรียกว่าสงเอาไม่ต้องบีบลูก
ผักแม่งร้อนข้างล่างอ่ะ เหี้ยเมื่อกี้จ้วงเข้าไปผักร้อนจิบหาย ข้างล่างยังร้อนอยู่เลย
ถั่วตำได้เลยพี่ถั่วตำเลยเพราะสุดท้ายมันก็ผสมลงมาอยู่ดี
ใช่
มา เปลี่ยนมือกูว่า
อะไรนะ
เปลี่ยนมือมึงงมดอกมึงไปตำทั่ว
ทำไมอ่ะ อ๋อเปลี่ยนเหรอ
เออ
เพราะดูทรงแล้วมึงไม่ไหวแน่นอน
<laughs> ร้อนมืออ่ะ เยอะไหมน่าจะเยอะหน่อยเนาะถั่ว
ร้อนไหม
เกิดบ่ได้ไปฮ้อนเพราะปานนั้น
เอาพี่ลองจ้วงไปลึกๆดิ
มันอุ่นๆนี่
ลองลงไปลึกลงไปลึกๆดิ
โอ้ยบักมือบาง
แป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวก็เย็นเนี่ย
บักมือบาง
เออ
บักผู้ดีไง
มือผมไม่ได้จับสากจับเสียมเหมือนพี่เนี่ย
บักมืออัน บักมืออัน เจ้าของกิจการพันล้าน
ผมจับแต่เมาส์
ว้าย
แต่มือมึงชักว่าวประจำมึงไม่น่านะมึงก็จะสัก
จับแต่เมาส์จับแต่หี พี่จับเสียมจับจอบใช่ไหม
ใช่กูมันกรรมกร
อืม
กูเป็นลูกขี้ข้า
จับแต่รถขนปูน
ใช่ อย่างละสัวบ่ท่านเอาบ่เอา
เขาใส่ถั่วไม่ตลกวะ
โอ้โห
ดูหน้าตาแปลกๆนะ เยอะไปวะแค่นี้พอนะ
ใช่ป่าวะพี่
แมน
ของกินก็ใส่หน่อย
พอใส่หน้าตามันเยอะไปหน่อยมันเลยตลก
แมน กูว่ามึงใส่หลายคนเอานี่แหละสัว
นี่หน้าตาอาจจะแปลกหน่อยเพราะใส่ถั่วเยอะ
เออประหลาดดีว่ะ
บ่ดอก
ไหนลองชิมถั่วดิ ใช่ไหมถั่วใช่ไหม
ถั่ว
มาแล้วครับซุปผักลาวเวอร์ชั่นสำราญ
มา
ไม่ใส่งาแต่ใส่ถั่วเยอะๆ
บัว ใส่ถั่วหลายๆ
มาเลยมาจ้วงไปเลยเนาะมือใช่ไหมพี่อะ
จ้วงเลยจ้วงเลย
ว่าน่าจะกรอบอร่อยถั่วเยอะๆอ่ะนะ ถ้าคนชอบกินผักนะสุดยอดเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ ถั่วเยอะที่หาย กินไปมีรสชาติถั่วแล้วเนี่ย ขอใส่น้ำนิดนึงปกติเขาทำมันจะมีน้ำนิดนึงใช่ไหม
หน่อยหน่อย
หรือว่ามันจะแห้ง
หน่อยหน่อย อืม
แต่ผมว่ารสชาติอ่ะ ออกแบบคลีนๆนะ แบบไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงอะไรเยอะใช่ปะล่ะ
อืม
แค่ผัก กับน้ำปลาร้า สดเลยเหรอ
อืม
น้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูรสถั่ว ใช่ไหมพริกตำเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเผ็ดนะ
ลองกินหลายๆ
เนาะ
บ่เหลือแม่นเฮ้ยแต่ว่า คันเฮาซดน้ำไปนำมันก็สิ แบบคล้ายกับว่ามันแบบคือแบบเครื่องปรุงมันสิอยู่ในน้ำในแน่นี่ก็บ่ปานใดแต่ว่าก็เออโอเค
เครื่องปรุงอยู่ในน้ำใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเรากินไปก่อนแล้วเราไปกินในน้ำอีกทีหนึ่ง เครื่องปรุงอยู่ในน้ำ
เคยได้
ได้ไหม
ได้ มึงก็อยู่คนเดียวนะ
<laughs> เอาอะไรมากินเนี่ย
อืม ปลาทอดปลาทอด
ซื้อจากร้านส้มตำใช่ไหมเนี่ย5 บาทเนี่ย
บ่
หนังปลาเก่าเนี่ย
ใช่อันนี้20 บาทเลยเนี่ย
20เลยเหรอ
อืม
ปลาอะไรวะ
ปลานิ่น
ฮะ
ปลานิ่น
เหรอ
แม่น
เค็มดิ ชอบเค็มดิ อันนี้พิมพ์ร้านมักเลยเดี๋ยว
อืม
ปกติเป็นคนชอบกินผักมั้ย
มัก
กินทุกมื้อทุกวันปะ
กินทุกมื้อ
แล้วมื้อไหนมันไม่มีอะทำไง ก็ต้องหากินให้ได้อะเก็บผักเก็บหญ้าเหรอ
มื้อใด มื้อใดไม่มีเหรอ
อืม
ก็ ขี่รถไปจอดตามข้างทางมีกระถอกกระถินอะไรก็เก็บเอา
จริงเหรอ
แม่น
เก็บมาแล้วกินเลยปะหรือว่าต้องล้างมาก่อน
กินด้วย
จริงเหรอไม่ล้างไม่อะไรเลยเหรอเขาเยี่ยวเขาอะไรไว้ไม่สนใจ
บ่ โอ้ยสูงสำเพียว
เอาเผื่อคนสูงเยี่ยว
โอ้ยเหลือแต่มันเลย
เผื่อเป็ดเยี่ยว
<laughs>
คันมันมีอันความสามารถที่ไปยืนเงี้ยวเส้นตูนสูงกว่า3 เมตรนะเอาเลย
อ๋อผักเผือกไม่กลัวไม่ล้างอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
ก็
ธรรมชาติ
คันสูงๆก็สิบ่ล่าง
ไม่กลัวพ่นยาพ่นอะไร
เฮาก็ต้องเบิ่งว่า ผักที่เฮาไปเก็บเนี่ย มันอยู่ไกลทุ่งนอกทุ่งนาบ่
อืม
คันอยู่ไกลทุ่งนาที่ว่าเขากำลัง เฮ็ดข้าวอันเก็บบ่ได้
ก็ต้องล้างหน่อย อ๋อไม่กิน
บ่เก็บบ่ได้แม่น
จริงเหรอพี่ดูตามมาตาเรือด้วยเหรอ
ว้าย
ดูด้วยเหรอ
คนเลยเฮ้ย
เรียกว่าเฮียอะไรก็เก็บกินเก็บไม่ได้เพราะอะไร ใกล้ทุ่งนา
คันมันอยู่ไกลทุ่งนา
อืม
เขาจะฉีดยา
อืม
ในทุ่งนาบัดนี้ครับซุ่มละอองมันสิมาจับตามต้นไม้ข้างๆ
อ๋อ อืมแล้วก็จะมีสารพิษ
จะกิน แม่นกินบ่ได้
ไม่หรอกมันพวกผักมันก็ต้องมีสารตกค้างบ้างอะ
อืม
แต่ก็น้อยอะ
น้อย
แต่มันก็ที่เคยดูข่าวมันจะมีผักอะไรที่สารตกค้างเยอะนะ พวกกะหล่ำปะ กะหล่ำ
อันนี้ก็หลาย
อ่า
ผมไปเจอ ชาวเกษตรกรมา
อืม
บอก สำราญ ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะลูก
อะไรอะไร
โหระพาโหระพาดิ
จริงเหรอ
เออ
โหระพาเขาปลูกที่บ้านผักสวนครัวไม่ใช่เหรอ
ที่เห็นงามๆอ่ะ
ออกหมายถึงเวลาซื้อกินอ่ะนะ
ที่เห็นงามๆอ่ะนั่นแหละเขาบอกเขาเร่งยา
อืม
เขาฉีดยาเร่งให้มันงามเพื่อที่เขาจะได้ขายได้ราคา
อย่างนี้พี่ก็ดีดิ พี่ก็ไม่ต้องซื้อยาเสพพี่กินจากผัก ดีไหมไม่ประหยัดเงิน
มันคนละอย่าง
อ๋อมันไม่เมาใช่ไหม
มันคนละยา
มันไม่เมาปะ
โอ้ยมันไม่ถึง
ถูกถูกอะ คนอะไรเสพยาฆ่าหญ้า
เออลองดูไหม จะตายไหม
ตายดิ เป็นเมนูที่แบบ
กินง่าย
กินง่าย คือแบบ ว่าไงกินบ่อิ่มด้วยเนี่ยกินได้เรื่อยๆ
ฮะ มันผักนะมันไม่ค่อยอิ่มหรอก
แล้ว
ผักมัน
โอว่าเป็นไง
เละๆด้วย
รสชาติเป็นไง
รสชาติมันแบบคลีนๆอ่ะแบบไม่ได้หนักปรุงอะไรเลยอ่ะ
คันพี่น้อง FC คนไหนบ่เคยกินลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับมันก็บ่ได้ยากแค่ว่าลวกผักให้มันสุกแล้วก็ตำแจ่วเฮาแล้วก็เอาปรุงเครื่องแล้วก็เอาไป
ทำตามเลยไม่ยาก
คลุกเคล้าให้มันแบบไผอยาก กินรสชาติใดก็แล้วแต่มักแล้ว
แต่ขอเอาแบบ original ลองทำดูอย่าไปปรุงเยอะเดี๋ยวจะได้เป็นอย่างอื่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายนะครับด้วยก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไปที่เก่า มักสำลันแนวแต่มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับโปรดมักเอ้ย
สวัสดีครับ เอ้ยอย่า